ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ LC Tube ขอเกาะกระแสฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับ สิบสอง คำศัพท์ที่อยู่ในสนามฟุตบอลนะคะ คอบอลมือใหม่พลาดไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าพลาดไปแล้วเนี่ยเราอาจจะดูบอลกับเขาไม่รู้เรื่องก็ได้นะคะ โดย สิบสอง คำศัพท์นี้นะคะ มันก็เป็นคำศัพท์ที่อยู่ในสนามฟุตบอลนี่แหละนะคะ ภาษาไทยก็จะคุ้นๆกันดี เช่น ลูกฟรีคิก ลูกโทษ ใบแดง ใบเหลืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะมีคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ อืม พร้อมแล้วยังอะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดู สิบสอง คำศัพท์นี้กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกคำนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า throw in throw in corner corner goal kick goal kick foul foul offside offside free kick free kick yellow card or red card handball handball penalty penalty formation formation injury time injury time linesman linesman เอาล่ะ ครบแล้ว สิบสอง คำศัพท์นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูละกันนะว่า ปีนี้ทีมไหนจะได้แชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นทีมที่อยู่ในใจของเราละกันนะคะ บ๊ายบาย